อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ บาย ไปดูคลิปกันเลย นิทานเรื่อง บ้านเรามีเงาประหลาด ในวันย้ายบ้าน คุณพ่อกับคุณแม่พาพวกเราย้ายบ้านมาอยู่บ้านใหม่ คนที่ตื่นเต้นดีใจมากที่สุดเป็นพิเศษก็เห็นจะเป็นน้องสาวกับผมนั่นเอง ว้าว บ้านใหญ่ของเราสวยมาก เมื่อวานขนของกันทั้งวัน ทั้งเหนื่อยทั้งเพลียเลยไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน ขึ้นขึ้น เสียงฟ้าร้องทำให้เราตกใจ สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วผมที่เห็นเงาประหลาดนั้น ตัวใหญ่ดำดำ ทำตาวับวาว มีเล็บยาวยาว เดินก้าวตรงมา น่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรซะอีกล่ะ นอกเสียจาก บือ กูกา กูกา เมียวเมียวเมียว โธ่เอ๋ย ที่แท้ก็เป็นพี่ชายของผมนะ น่ะเอง กูกาแขะแขะ ตัวใหญ่เคียกลาง กำลังอ้าปาก ฟันแหลมคมมาก อ้าปากจอมมอง น่ากลัวแบบนี้ จะเป็นอะไรซะอีกล่ะ นอกเสียจาก บือ โถ่เอ๋ย ที่แท้ก็เป็นพี่สาวของผมน่ะเอง และเหตุการณ์แปลกๆก็ปรากฏขึ้นอีก ตอนที่ผมกับน้อง ก็มีเงาอะไรไม่รู้โผล่มา ก๊อกก๊อกก๊อก เงาดำปิดปี้ มีปากกว้างกว้าง มันแยกเขียวกลาง กำลังเดินมา น่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรซะอีกล่ะ นอกเสียจาก บือ โธ่เอ๋ย ที่แท้ก็เป็นคุณพ่อน่ะเอง ถึงยังไงผมก็คิดว่าบ้านนี้ต้องมีใครอยู่นอกจากพวกเราแน่ๆ คราวนี้ผมเห็นเงาตัวเบ้อเร่อกำลังเขมือบอาหารอยู่ในครัวน่ะสิ เจ้าตัวดำมืดยืดคออ้าปากเขี้ยวแหลมคมมากอ้าปากน่ากลัว น่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรอีกล่ะนอกเสียจากบื้อ โถเอ๋ย ที่แท้ก็เป็นคุณแม่นั่นเอง ตอนที่เรากำลังนอนก็เห็นเงาประหลาดเกิดขึ้น โอ๊ย ใครก็ช่วยที ก๊อกก๊อกก๊อก เจ้าตัวดำปื๋อ มีมือกรรไกร ตาวาวสูงใหญ่ เดินใกล้เข้ามา น่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรนอกเสียจากบื้อ โถเอ๋ย ที่แท้ก็เป็นคุณแม่นั่นเอง